สวัสดีครับทุกคน โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดอิชิยินดีต้อนรับนะครับ วันนี้ผมจะรับหน้าที่พาทุกคนไปเยี่ยมชมที่นี่กัน ทุกคนพร้อมกันไหม
พร้อมครับ
แต่ก่อนอื่นเรามาทำความรู้จักกับพลังงานสะอาดและพลังงานที่ก่อมลพิษกันก่อนนะครับ มาเริ่มกันเลย ทุกคนรู้กันไหมว่าโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดอิชินี้ เป็นโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองโอกุมะ เขตฟุตบะ จังหวัดฟุกุชิมะ ประเทศญี่ปุ่น โดยมีเครื่องปฏิกรณ์สำหรับผลิตไฟฟ้า 6 หน่วย รวมกำลัง 4.7 กิกะวัตต์ โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดอิชิแห่งนี้ยังเป็นหนึ่งใน 15 โรงไฟฟ้านิวเคลียร์ขนาดใหญ่ที่สุดในโลกอีกด้วยนะครับ ว้าว แต่ว่าก่อนที่พวกเราจะไปทำความรู้จักกับโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะให้มากขึ้น ใครตอบได้บ้างว่าประเภทของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์มีกี่ประเภท พร้อมแล้วไปค้นหาคำตอบที่ซ่อนอยู่กันได้เลย งั้นเรามาทบทวนความรู้ที่เพิ่งเรียนรู้กันไปเมื่อกี้ดีกว่าครับ คำถามก็คือ โรงไฟฟ้าฟุกุชิมะของเรานี้เป็นโรงไฟฟ้าประเภทใด ใครตอบถูกบ้าง ใครตอบถูกมาทางนี้กันต่อเลยครับ สำหรับห้องที่พวกเรากำลังยืนอยู่นี้คือห้องควบคุมของโรงไฟฟ้าฟุกุชิมะนะครับ โดยอุปกรณ์ทุกอย่างภายในโรงไฟฟ้าแห่งนี้จะถูกควบคุมจากที่ห้องนี้ทั้งหมด ตอนนี้ทุกคนสามารถศึกษาการทำงานของห้องควบคุมนี้ได้เลยนะครับ แต่ว่าห้ามกดปุ่มใดๆเด็ดขาดนะครับ
ข่าวด่วน ขณะนี้มีการเกิดแผ่นดินไหวใกล้กับโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะไดอิชิ ซึ่งอาจส่งผลให้เกิดสึนามิตามมา ขอให้ทุกคนที่อยู่ภายในโรงไฟฟ้าและพื้นที่ใกล้เคียง เร่งอพยพจากพื้นที่เสี่ยงภัยโดยเร่งด่วน ฮะ แล้วเราจะทำยังไงกันดีล่ะ
ใจเย็นๆกันก่อนนะครับทุกคน ขอให้ตั้งใจฟังผมให้ดีๆ ห้องทางซ้ายมือนี้จะเป็นห้องสำหรับเก็บคู่มือปฏิบัติการกรณีเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้น ผมขอให้ทุกคนไปทำการค้นหามาเพื่อใช้รับมือกับสถานการณ์ฉุกเฉินในครั้งนี้กันนะครับ และนี่ก็คือห้องสำหรับเก็บคู่มือนะครับ ถ้าตอนนี้ทุกคนพร้อมแล้ว เรามาเริ่มหาคู่มือกันได้เลยครับ ถ้าใครหาครบแล้วตามผมมานะครับ ขอให้ทุกคนทำการเปิดหน้าแรกของคู่มือขึ้นมานะครับ โดยในคู่มือจะกล่าวไว้ว่า สแครมเป็นการปิดระบบอย่างฉุกเฉินของเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ โดยเครื่องปฏิกรณ์จะมีสภาวะการทำงานปกติในช่วงแรกนะครับ และหลังจากนั้นเครื่องปฏิกรณ์จะไม่สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อขับเคลื่อนปั๊มสารหล่อเย็นของตัวมันเองได้ เครื่องกำเนิดไฟฟ้าฉุกเฉินก็จะเริ่มทำการผลิตพลังงานไฟฟ้า ตามที่ออกแบบไว้เพื่อจ่ายให้ระบบควบคุมอิเล็กทรอนิกส์และสารหล่อเย็นอีกทีนะครับ เราจะมาปฏิบัติตามคู่มือปฏิบัติการกันนะครับ โดยช่วยปิดการทำงานเครื่องปฏิกรณ์ทั้งหมดให้ด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วมาเริ่มกันเลย ขอบคุณมากครับ เครื่องปฏิกรณ์ทั้งหมดได้ทำการปิดทุกเครื่องแล้ว
ช่วยด้วย น้ำท่วมเครื่องปั่นไฟสำรอง
ไม่ต้องห่วงนะครับ ระบบของเราจะมีการทำงานของเครื่องปั๊มหล่อเย็นโดยอัตโนมัติอยู่แล้ว
แย่แล้วแย่แล้ว น้ำท่วมเครื่องปั่นไฟสำรอง
รีบวิ่งกันหน่อยนะครับ เราจำเป็นต้องไปทำการเปิดเครื่องปั๊มน้ำฉุกเฉิน ตามผมมาทางนี้เลยครับ และนี่ก็คือเครื่องปั๊มน้ำฉุกเฉินที่ทำงานโดยไฟฟ้าจากแบตเตอรี่นะครับ เราจะมาช่วยกันเดินเครื่องปั๊มน้ำกันเลย
ขนาดภายในโรงไฟฟ้ายังชุลมุนวุ่นวายขนาดนี้ แล้วผู้คนที่อยู่ข้างนอกล่ะจะเป็นยังไงกัน
ประกาศ ทางการท้องถิ่นมีคำสั่งให้บุคคลในพื้นที่ใกล้เคียงโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ฟุกุชิมะในรัศมี 20 กิโลเมตร ออกจากพื้นที่โดยเร่งด่วน มาถึงตอนนี้เราต้องเตรียมการอพยพให้ทุกคนแยกย้ายกันไปเก็บสัมภาระนะครับ ในอีก1 นาทีให้ไปเจอกันที่จุดนัดพบ ใครที่เก็บสัมภาระเรียบร้อยแล้วรีบตามผมมาเลยนะครับ